นาน หวัดดีครับผม ใจ"บงการฟาร์ม อาหารใต้ บรรยากาศมันได้ครับ เจอกันแล้วครับ นี่วันนี้มาแลเราทำไรกัน นี่วันนี้มีคนอยากกินนะ เมนูนี้คือว่าต้มซี่โครงครับ ต้มซี่โครงใส่หัวไชเท้าครับ จัดเมนูง่ายๆ เลยครับ ถึงกินครับ ปลาทูแขกครับ ไอ้ยา มันวาวเลยครับผมนี่ น้ำก็ร้อนแล้วมะ วันนี้เมนูนี้คือง่ายๆ เลยครับ เมนูง่ายๆ เลย เมนูนี้คือเมนูที่ว่า ดึงความหวานของวัตถุดิบ ดึงความหวานของน้ำนะครับ เพราะว่าเราปรุงแต่งไม่เยอะครับ มีคนอยากกินวันนี้ผมจัดให้เลยครับ น้ำเริ่มเดือดเลยครับ อันดับแรกเลย หัวเทียมหัวหอมครับ นี่ที่ล้างทำความสะอาดไว้อย่างดีแล้วนะ โม่นี้มันจะมีราดำ ล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับ ใส่ความลงไปเลย ซึ่งอันนี้ผมจะใช้ซุปก่อนนะครับนะ ใช้ซุปก่อนสองก้อนครับ เพื่อปรุงแต่งให้น้ำซุปเนี่ยมีความกลมกล่อมครับ มีความกลมกล่อมขึ้นนิดนะครับนะ เพราะว่าเมนูนี้คือว่าจะเป็นเมนูที่แบบว่าจริงๆ เลยครับ จริงๆ วูดน้ำร้อนๆ ครับ เรากินแบบจืดๆ เลยครับ เพราะฉะนั้นคือมันต้องเอาความหวานของเนื้อ ความหวานของผักนะครับนะ นี่เราใส่ไปสองก้อนเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมครับ มีคนอยากกินนะ เราจัดให้เลย ครับ ตั้งไว้สักแป๊บก่อนครับ ให้ผงปรุงรสนี่มันละลายสักนิดนะครับนะ ถึงอันนี้เราค่อยมาใส่กัน ถึงนี่มาเลย หัวไชเท้าครับ เราฝานเป็นบ้อง เราฝานเป็นบ้องมันนี้เลยครับ เราฝานเป็นบ้องมันนี้นะ ฝานบ้องมันนี้เสร็จปั๊บ เราผ่ากลาง เราผ่ากลางเลยครับ ผ่ากลางๆ ถึงเราค่อย เรามาลิดเปลือกออก หัวไชเท้านี้มันจะทำให้น้ำซุปเรามีความหวานนะครับนะ ถึงอันนี้เราฝานกินพอดีคำนะ ประมาณนี้ครับ งานของมันนะ นี่เป็นนี้เราลิดง่ายครับ หัวไชเท้าเนี่ยครับ มันจะเติมความหวานในน้ำซุปเรานะ เพราะว่าเมนูนี้คือเมนูที่แบบว่าปรุงแต่งน้อยครับ นี่เราทำพอประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราค่อยมาแหลงครับผม พอน้ำปรุง พอน้ำปรุงมันนี้แล้วนะ เดือดปุดๆ มันนี้แล้วครับ ใส่หมูลงไปเลย นี่หมูนี่เราล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะครับ นี่เป็นซี่โครงมันครับ ซี่โครงมั่ง เนื้อมั่งครับ หัวไชเท้านี่เราจะไม่ใส่ก่อนนะครับนะ คือเราจะใส่ไปตอนที่ว่าเราเจยฟองเจยอะไรออกหมดเลยครับ ถึงอันนี้เราจะใส่หัวไชเท้าลงไป เพื่อตุ๋นไฟอ่อนๆ นะครับนะ ตุ๋นไฟอ่อนๆ ครับ เพื่อให้มันมีความนุ่มครับ แต่ทุกอย่างยังอยู่ทรงเหมือนเดิมครับ นี่ครับ ใส่ความลงไปเลย ถึงนี้เราปล่อยเอาไว้ เราปล่อยเอาไว้มันปรุงสักแป๊บครับ ถึงเดี๋ยวเราเจยฟองนะ ฟองเนี่ยพยายามเจยออกให้ได้มากที่สุดนะครับ ฟองนี่จะทำให้น้ำซุปเราไม่มีความใสนะครับนะ นี่หัวไชเท้าที่เราปอกไว้แล้วเดี๋ยวใจครับ เราฝานพอประมาณนี้นะครับ ล้างน้ำทำความสะอาดเอาไว้ให้ดีครับ แต่เดี๋ยวบอกว่ามันปรุง เรามาเจยฟองออก เดี๋ยวเราค่อยมาแหลงครับผม ครับ เห็นไหมครับ ขนาดเราล้างดีขนาดไหนนะครับนะ มันจะมีฟองนะครับ นี่พยายามเจอออกให้ได้มากที่สุดนะครับนะ เพราะว่าน้ำซุปต้องใสครับผม ต้มของมันนี่น้ำซุปต้องใสนะ พอเราเจอฟองออกได้หมดปานนี้เนี่ยครับ ถึงอันนี้เรามาปรุงรสกันต่อเดียว ครับ เมนูนี้ง่ายๆ เลยครับ ไม่มีอะไรเลย คือว่าผงปรุงรสเราไม่ใส่นะ เพราะว่าเราใส่คนอร์ก้อนลงไปเลยครับ มีอย่างเดียวเลยครับ เกลือครับ เกลือ ความหวานเราจะได้เหลือประมาณนี้ หว่านลงไป ความหวานนี่เราจะได้จากผักกับเนื้อสัตว์เลยนะครับนะ นี่ ใส่หว่านลงไปเลย ที่เราล้างทำความสะอาด ครับ ถึงอันนี้ ตุ๋นไฟอ่อนเลยครับ บุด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 ไปเรื่อยๆ เลยครับ ให้มันมีความนุ่มนะครับนะ แต่ว่ายังอยู่ทรงเหมือนเดิมครับ ถึงต่อเดียวเพราะว่ามันได้ที่แล้ว เรามาเจียวกระเทียมเจียวโรยหน้ากัน ถึงเรามาทำการชิมครับผม อันนั้นซี่โครงหมูต้มหัวไชเท้าพร้อมเสิร์ฟเลยครับผม นี่เลย เราต้มไฟอ่อนลุยๆ ปุดๆ เลยครับผม ต้นหอมผักชี ใส่ไปเลยครับ ต้นหอมผักชี ถึงน้ำมันกระเทียมเจียวกับเทียมเจียวนะครับ ที่ว่าเราเจียวตั้งเราใส่ไปเลยครับ เพิ่มความหอมครับ อีหยา ได้ไปเลย น่ากินนะครับ นี่วันนี้ไม่มีเผ็ดร้อนนะครับนะ จริงๆ เลยครับ นี่ทำการชิมมาเลยวะ นี่เป็นลูกซี่โครงเลยครับ เห็นไหมครับ น้ำซุปต้องมีความใสนะครับนะ เห็นไหมครับ ใสปิ๊งเลยครับ หอมกระเทียมเจียวเลย มา โอ้ย ได้แรงคอนะ โอ้ย นี่ครับ ซี่โครง ขออย่าใช้มือนะ นุ่มๆ เลยครับผม กินข้าวแล้วว่าครับผม